สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวัสดีมิตรหมอแคน แฟนหมอลำนำจ้า สาวสีเมืองเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะก็มาขอแสดงความยินดีกับบอสโจ ยมนินทร์ นามวงศา ผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง รู้สึกว่าช่วงนี้บอสโจได้รับรางวัลหลายอีหลีพี่น้อง เพราะว่ากระแสสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาแรงอีหลีค่ะพี่น้อง และการันตีด้วยคุณภาพจากผู้นำที่มีคุณภาพค่ะพี่น้อง บอสโจนะคะ ได้โพสต์บอกว่า มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ สำหรับการใช้ชีวิตของผม รางวัลนี้คือรางวัลแห่งชาติ ยิ่งใหญ่ในชีวิตผมมากครับ ผมภูมิใจที่ผู้ใหญ่ระดับประเทศได้มองเห็น 9 เมษายนนี้ ผมจะบินมารับที่ กทม. ครับ ขอแสดงความยินดี นายยมนินทร์ นามวงศา ตำแหน่งผู้บริหารวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาขาหมอลำต้นแบบแห่งชาติ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้รับการพิจารณาการคัดเลือกเข้ารับรางวัล ประทานรางวัลนะคะ รางวัลแห่งชาติ ไทยอวอร์ด พี่น้อง รางวัลนี้นะคะ เป็นรางวัลแห่งชาติเลยค่ะพี่น้อง ถือเป็นรางวัลใหญ่ที่สุดที่บอสโจเคยได้รับนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับบอสโจ ยมนินทร์ นามวงศาด้วยค่ะ พี่น้อง แล้วสิบอกว่ารางวัลแต่ละรางวัลพี่น้องบ่แม่นได้มาง่ายๆ เด้อค่ะ กว่าสิได้มานะคะ ต้องพิสูจน์อะไรหลายๆ อย่าง เพราะว่าบอสโจ ยมนินทร์นะคะ ก็ได้พิสูจน์ให้แฟนคลับ FC และก็ประชาชนทั่วประเทศนะคะ ได้เห็นศักยภาพของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ว่าได้มาแบบคุณภาพค่ะพี่น้อง บ่แม่นได้มาเพราะว่าฟลุก แล้วเมื่อคืนน่ะก็เห็นบอสโจหลายต่อหลาย หลายต่อหลายโพสต์เลยค่ะพี่น้อง ที่แบบว่า คือแบบ กะเชิงบ่นบ่กะบ่นนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่ามีนะคะ คนกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่อคติกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็อคติกับน้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิกระดิกตัวเฮ็ดอิหยังก็คือแบบเป็นกระแสเบิดว่าน้องจั่งซั้นจั่งซี้นะคะพี่น้อง แล้วนะคะ ที่เมื่อคืนนี้นะคะ บอสโจ ยมนินทร์ก็ได้บอกว่า ที่ปลวกแดงนะคะ เชื่อว่าหลายท่านหลายคนก็คงสิงึดตามๆ กัน เพราะว่าสนามนี้เพิ่นบอกว่าถ้าบ่แม่นเสาร์อาทิตย์นี่ ถ้าบ่แม่นวันเสาร์นี่ คือสิบ่มีคนเลย แล้วเมื่อคืนนี่นะคะ ก็เป็นวันปกติค่ะพี่น้อง วันพุธนะคะ บ่คิดว่าคนสิให้การตอบรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบล้นหลาม คือเต็มล้นสังกะสีอีกคือเก่าพี่น้อง ถือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เอาชนะใจคนดูพี่น้อง แล้วก็กระแสออกมานะคะ หลายท่านหลายคนนะคะ ที่ได้เข้าไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี้ ก็ถือว่าคะแนน 10 นี่เต็ม 10 เกือบทุกคนค่ะพี่น้อง บ่มีไผที่ไปเบิ่งแล้วติเลย ก็แสดงว่า โชว์แต่ละโชว์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำออกมาได้ดีมากพี่น้อง อีกอย่างบอสโจยมนินทร์บอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งได้ทิปนะคะ ตั้งแต่ลองเครื่องเสียงพี่น้อง ยังบ่ทันได้เริ่มเลยก็ได้ทิปแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ถือว่าเป็นความปังแล้วก็ความฮอตความฮิตที่สุดในสมัยนี้ของวงการหมอลำค่ะ เป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง แล้วอีกอย่างนะคะ สาวสีได้เห็นช่องข่าวอมรินทร์นะคะพี่น้อง ได้นำคลิปนะคะที่ไปสัมภาษณ์น้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจหลังเวทีนะคะ ลงนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่องใหญ่เด้พี่น้อง ช่องอมรินทร์ทีวีเนี่ยเป็นช่องใหญ่ค่ะ แล้วเขาก็ได้ลงว่าบอสโจนะคะ จับมือน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เคลียร์ประเด็นดราม่าที่ว่าแม่ฮันนี่มาเกิด คือบอสโจยมนินทร์ลาวก็เลยบอกว่า คือน้องอุ๋งอิ๋งก็คือน้องอุ๋งอิ๋ง ไม่ได้เป็นใครนะคะ เพียงแต่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะศรัทธาในตัวแม่ฮันนี่นะคะ ในเขาเรียกว่าศรัทธาในแม่ฮันนี่พี่น้อง แล้วก็แม่ฮันนี่ก็อยู่จังหวัดที่น้องอยู่นะคะ ก็เป็นธรรมดาพี่น้องที่ว่าคนในท้องถิ่นนะคะสิรักและศรัทธาในตัว ในศาลแม่ฮันนี่จั่งซี้นะ แล้วอีกอย่างนะคะ บอสโจยมนินทร์ก็เลยบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นแบบ เขาเอิ้นว่า คือเหมือนแบบน้องเนี่ยมาสมัครกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ค่ะ ตั้งแต่มื้อแรก น้องอุ๋งอิ๋งก็บอกว่า พ่อสิรับอีหล่าอยู่ติ อีหล่านิ้วแบบว่าบ่สมบูรณ์จั่งซี้นะ บอสโจ สาวสีมักอย่างหนึ่ง มักบอสโจเว้าอย่างหนึ่งคือว่า ลาวบอกว่า แต่คนแคระ คนตาบอด คนอ้วน คนหยัง คือหลายๆ คนอยู่ในวงก็บ่ได้สมบูรณ์แบบทุกคน ลาวก็บอกว่ากะท้อนกันอยู่นี่ ก็อยู่ที่วงพ่อก็รับเอาเบิด คือชอบความคิดตรงนี้อะพี่น้อง สาวสีมักแฮงก็คือแบบ ลาวบ่ได้คิดว่าบ่สวยบ่หล่อแล้วลาวสิบ่รับ ไผมีความสามารถก็เว้าไปตามความสามารถ แล้วเสียงน้องก็คือแบบ เขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์พี่น้อง บอสโจก็เลยบอกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เพลงจบแบบเท่ๆ นะคะ กำลังแบบว่ากระแสเบาลง กระแสคือแบบเริ่มเบาอะค่ะพี่น้อง พอได้น้องอุ๋งอิ๋งมากระแสเริ่มดังขึ้นอีก ดังขึ้นอีกรอบ เป็นหยังพ่อสิบ่รับ แม่นบ่พี่น้อง ก็ถือว่าที่สาวสีเคยบอกในแต่ละคลิปอะค่ะพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งมาถูกที่แล้วก็ถูกเวลา มันก็เลยเฮ็ดให้เสริมบารมี บอสโจบอกเลยว่าน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาสาวน้อยเพชรบ้านแพง เสริมบารมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง ให้โด่งดังยิ่งขึ้นไป แล้วมันก็เป็นจั่งซั้น อุ๋งอิ๋งเคยบอกคลิปหนึ่งค่ะพี่น้องว่า หน้าแบ้ๆ จั่งซี้ล่ะสิพาพ่อดัง แล้วมันก็แม่นความอีหลี แล้วที่บอกว่าเป็นหยังถึงว่าน้องนี่เป็นบารมี มีบารมีพี่น้อง บ่ว่าน้องสิเว้าคำใดออกมา แฟนคลับพี่น้องเฮ็ดให้น้องได้หมดอีหลี น้องเว้าเลย เห็นบ่ พ่อใหญ่คำผานลาวเฮ็ดข่าว ลาวว่าเพลงน้องอุ๋งอิ๋งสิบ่ฮอด 2 ล้านวิวมื้อหนึ่งนั่น ลาวจนได้แต่งตัวเป็นผีบ้าไปเลาะตลาดพี่น้อง ย้อนว่าบ่เชื่อว่าสิฮอด บ่เชื่อ แต่วาจาน้องอุ๋งอิ๋งเป็นจริงดังว่าพี่น้อง ถ้าสิใช้ว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์มันก็คงสิบ่แม่น แต่เราเรียกว่าวาจาที่เปล่งออกมาเป็นความจริง จั่งซี้ดีกว่าพี่น้อง เพราะว่าแฟนคลับนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นแฟนคลับที่มาตรฐานที่แบบซอยผลักดันตรงนี้นะคะ ให้น้องเป็นกระแส แล้วก็ให้น้องแบบสมหวังดังที่น้องพูดนะคะพี่น้อง แฟนคลับดีก็จั่งซี้แหละ แต่ถามว่าแฟนคลับน่ะก็มีแบบทั้งดีและไม่ดีพี่น้อง ที่ดีก็คือจะส่งเสริมเราในทุกๆเรื่อง ที่ไม่ดีก็คือคอยแต่จะสร้างความปั่นป่วนจั่งซี้แหมพี่น้อง สร้างความแบบเฮ็ดให้เขามาติน้องได้จั่งซี้นะ แต่ว่าบอสโจลาวบ่ได้สนตรงนี้ กับน้องอุ๋งอิ๋งบ่ได้สนตรงนี้ เดินหน้าสู้ต่อค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเจอหยังก็สิจับมือกันย่างไปเลย คู่พ่อลูกคู่นี้ถือว่าปังแฮงอีหลีในช่วงนี้นะคะ นั่นแหละพี่น้องก็เลยแบบ ไปเห็นน้องให้สัมภาษณ์กับบอสโจนะคะ ที่ออกอมรินทร์นะคะ ก็ถือแบบ ก็แม่นความบอสโจอีหลี แม่นความน้องเว้าอีหลีค่ะ น้องก็เลยบอกว่าเนี่ย ก่อนน้องสิขึ้นเวทีนะคะ ก็มีแบบไปไหว้นะคะ ก็เอิ้นไหว้ขอพรกับรถตู้ที่มี เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่วงนะคะ แล้วก็น้องบอกว่าระลึกถึงแม่ฮันนี่นะคะ แล้วก็ระลึกถึงพ่อของน้องที่เสียไปว่าให้เปิดทางให้น้องนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่าน้องนี่เชื่อสนิทใจนะคะ และน้องก็เฮ็ดไหว้กราบไหว้ทุกครั้งก่อนขึ้นเวทีนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าประเด็นดราม่าหลายๆอย่างที่มีกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ สาวศรีว่าเยอะนะ เยอะจริงๆสำหรับเด็กคนหนึ่งค่ะ ที่เพิ่งเข้าวงการหมอลำมาบ่โดนพี่น้อง แต่ว่าดราม่าหลายอีหลี แต่น้องก็ผ่านมาได้ทุกดราม่า เพราะว่ามีพ่อ และที่เป็นบอสโจ ยมนินทร์ พ่อโจคนนี้แหละค่ะ สิปกป้องลูกทุกคนค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้แหละค่ะ สาวศรีก็เลยมายินดีกับบอสโจ ยมนินทร์ นามวงศา และก็มาให้กำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ ให้สู้ๆ บ่ว่าสิเจอหยังเกิดหยังขึ้น พ่อโจ ยมนินทร์นะคะ ปกป้องลูกได้อยู่แล้วค่ะ เชื่อว่าทุกมื้อนี้ลูกทำดีแล้วค่ะ แล้วก็ให้ทำแบบนี้ต่อๆไป พัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆเด้ออีหล่าเด้อ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวศรีเมืองเลยก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน รู้สึกว่าสาวศรีสิเว้าเร็ว เร่งๆเว้า เพราะพี่น้องมีงานรออยู่นะคะ <laughs> ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวศรีก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้สาวศรีแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ